สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ball JanTaKong นะครับผมก็เนื่องจากเมื่อวานนะครับผมวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับผมก็ได้เริ่มทำการแข่งขันขึ้นแล้วนะครับผมกับ Major ที่สต็อกโฮล์มนะครับผมรายการ Dota 2 นั่นเองก็วันนี้นะฮะเราจะมาสรุปผลการแข่งขันนะครับผมของวันแรกให้ท่านผู้ชมดูกันเลยนะครับก็เริ่มจาก กลุ่ม A นะครับผมก็เป็น EG นะครับผมแพ้ให้กับทุนด้าไป 0-2 เกมนะครับ OG ชนะ Beastcoast ไป 2-0 นะครับผม Boom Esport นะครับผมเสมอ BetBoom Team ไป 1-1 เกมนะครับส่วน OG นะครับผมก็เสมอกับ Boom เหมือนกันนะฮะ 1-1 เกม ต่อมาเป็น EG นะครับผมแพ้ให้กับ T1 ไป 0-2 นะครับผมแล้วก็คู่สุดท้ายของกลุ่ม A เมื่อวานก็เป็น Beastcoast นะครับผมเสมอ BetBoom ไป 1-1 นั่นเองนะครับผมมาดูกันทางกลุ่ม B กันบ้างนะครับผม Liquid นะฮะแพ้แบบช็อกโลกนะครับผมยังอึ้งเลยนะครับผมแพ้ให้กับ Thunder Awaken ไป 0-2 นะครับผมต่อมาก็เป็นทาง Fnatic นะครับผมยอดทีมจากโซน C นะครับผมแพ้ให้กับแชมป์ TI ไป 0-2 ต่อมาเป็นทีม TSM นะครับผมเสมอกับทีม Gaimin Gladiators ไป 1-1 เกมนะครับผมแล้วอีกหนึ่งคู่ที่ช็อกโลกมากๆนะครับผมอย่างแชมป์ TI นะครับผมทีม Spirit นะฮะไปให้กับ Gaimin Gladiators ไป 0-2 เกมนะครับผมโอ้โหอันนี้เป็นน่าจะเป็นอะไรที่แพ้ทางนะครับผมต่อมาเป็น Fnatic นะครับผมชนะ TSM ไป 2-0 เกมนะครับผมแล้วก็คู่สุดท้ายเป็น Thunder Awaken นะครับผมชนะบายนะครับผมทีมใหม่เกมไปนะฮะก็อาจจะเป็นเพราะว่าทีมใหม่เกมเนี่ยมาส่ง เกี่ยวกับเรื่องวีซ่านะครับผมของผู้เล่นนะฮะก็ไม่ทันนะครับก็เลยโดนปรับแพ้ไปนั่นเองนะครับผมเราก็มาสรุปตารางคะแนนนะครับผมในวันแรกนะครับผม นี่ก็เป็นผลการแข่งขันนะครับผมสำหรับวันแรกนะฮะกับรายการ ESL 1 Stockholm 2022 นั่นเองนะครับผมยังไงก็ฝากทุกผู้ชมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ เจอกันนะครับผมวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ